สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าลูกค้าผู้มีพระคุณทุกท่านครับ รายการม่วนซื่นหมอลำครับนำเอาหมอลองหมอลำมาฝากมาต้อน พี่น้องบ้านเฮาปู่ย่ากันคือเก่าเหมือนเดิมม่วนซื่นกันไป ม่วนซื่นกันแบบว่าขามมือขามขึ้น นะครับม่วนซื่นกับหมอลำดียี่สิบสี่ชั่วโมงครับ พร้อมกับผลิตภัณฑ์ดีๆครับมาฝากมาต้อนพี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมสมุนไพรไบโอทีครับอยู่กับพี่กับน้องมา กับพ่อกับแม่ปู่ย่าลูกค้าผู้มีพระคุณมา เก้าปีสิบปีแล้วครับด้วยความซื่อสัตย์ และซื่อตรงเสมอต้นเสมอปลายกับพ่อกับแม่เฮามาตลอด นะครับพี่น้องจึงให้ความศรัทธา แล้วก็ใส่บริการโทรสั่งกันเข้ามาบ่ขาดสาย นะครับเป็นระยะระยะพี่น้องเอ๋ยนี่คือนะครับสมุนไพรที่อยู่ยืนหยัด คู่พี่น้องมา เก้าปีสิบปีแล้วครับเอาครับฝากกันไว้ ซึ่งช่วงนี้ครับพี่น้องที่โทรสั่งเข้ามาทาง call center นะครับเบอร์โทรที่ให้ไว้ทางรายการครับ นะศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ครับ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งครับศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ครับ สูตรนี้บอกคือไผครับบอกพี่น้องได้เลยว่าเป็นสมุนไพรรวม นะครับชนิดอบแห้งเวลาเฮาสิกินสิท่าน ต้มน้ำร้อนซะเกิน แล้วกะเทกใส่ถ้วยหรือเทกใส่แก้วเทใส่แก้ว แล้วเอาใบโอที่ลงแช่ครับสิบนาทียกขึ้นดื่มกิน กินแบบนี้สุขภาพดี นะครับปัญหาปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดไหล่ปวดเมื่อยตามร่างกายเนี่ยกะบ้า ว่ามันสวงวะสวงวะแล้วเนาะพี่น้องครับ เอาบ่ล่องบ่ลูกครับพี่น้องครับนี่คือ สมุนไพรรวมชนิดอบแห้งครับเวลากิน กินใส่น้ำร้อนครับ ที่นี่พี่น้องมีคำถามมาเกี่ยวกับทางด้านว่า ผู้ที่กินสมุนไพร นะครับเนาะ ถั่งเช่าสกัดนะครับคอดี้อีเลเว่นหรือคอดี้สิบเอ็ดนะครับถ้าฝรั่งมาตินแล้วว่าคอดี้อีเลเว่นเนาะภาษาฝรั่งเพิ่นคือกินตัวนี้ครับแต่ไม่ใช่แนะนำว่าบอกพี่น้องอยู่ตลอดนะครับว่าสมุนไพรถั่งเช่าคอดี้สิบเอ็ด นะครับมันเป็นสมุนไพรที่เรียกว่าบรรจุแคปซูลมา เวลาเฮาสิกินสิท่านนะครับต้องกินกับน้ำอุ่นสองแก้ว ถึงจะเห็นผลถึงจะดี นะครับที่นี่พี่น้องกินกับน้ำทาน้ำธรรมดา หรือให้ไปก็นั่นคือกินกับน้ำเย็นมันบ่แตกโต นะครับแนะนำพี่น้องเพิ่มเติมว่าให้กินกับน้ำอุ่น หรือให้ท่านกับน้ำอุ่นครับ นี่ ที่สิบอกพี่น้องต่อไปนี้ก็คือ เมื่อพี่น้องรับประทานสมุนไพรไบโอที นะครับผมอยู่แล้ว นะครับ กะมากินมาท่านสมุนไพรถั่งเช่าคอดีสิบเอ็ด นะครับคือตัวนี้นะสมุนไพรถั่งเช่าคอดีสิบเอ็ดตัวนี้ สองแคปซูลครับก่อนนอนกินข้าวกินปลาแล้วยังมาแรงเนาะ นะครับแล้วก็ตามด้วยไบโอที นะครับสามน้ำ ทานสมุนไพรถั่งเช่าคอดีสิบเอ็ดสองแคปซูล นี่ผู้มีอาการหนักนะ ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดไหล่ ปวดเมื่อยตามร่างกายครับพี่น้องครับเนาะมีปัญหาเรื่องเล่าเกี่ยวกับสุขภาพ นะครับผมให้ทานสมุนไพรถั่งเช่าสกัดคอดี้สิบเอ็ดตัวนี้สองแคปซูลครับแล้วก็ตามด้วยสมุนไพรไบโอทีนะครับสมุนไพรอบแห้งนะครับผมที่เรียกว่าพี่น้องกินแล้วเข้ากันแล้วถือกันแล้วกินไส้กันครับท่านไส้กันครับมันสิถือกันเป๊ะเลยนะครับอันนี้คือเป็นสูตรที่เรียกว่า นะครับแก้ปัญหาผู้ที่ดื้อยา สูตรแก้ปัญหาผู้ดื้อยากินมาแล้วหลายอย่างใส่กัน บ่ต้องบ่ซุน นะครับผมลองสูตรนี้เบิ่งครับนี่คือสูตรสำหรับผู้ที่ ดื้อยานะครับลองเบิ่ง นะครับ สมุนไพรถั่งเช่าคอที่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้พี่น้องที่สั่งไปนะครับไปอยู่ไปกินสำหรับผู้มีปัญหาเรื่องแข้งขาเท่านี้แหละกระปุกนี้บรรจุสามสิบแคปซูลราคาสามร้อยแปดสิบบาทครับพี่น้องครับที่นี่บริษัทจัดเป็นโปรโมชั่นมาเป็นระยะเวลากะสองเดือนสามเดือนแล้วที่ให้พี่น้องได้สิทธิพิเศษนั่นก็คือกล่องละสองร้อยเก้าสิบบาทสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เมื่อพี่น้องสั่งสองกล่องห้าร้อยแปดสิบบาทนำส่งให้พี่น้องฮอดบ้านบริการส่งฟรีเด้ออันนี้คือสมุนไพรถั่งเช่าสกัดคอดีสิบเอ็ดนะครับ แล้วที่นี่พี่น้องกินควบคู่กันทานควบคู่กันกับสมุนไพรไบโอที นะครับตัวนี้กล่องละสามร้อยแปดสิบบาทนะครับสำหรับสมุนไพรไบโอทีครับ สามกล่องครับเพิ่นจัดเป็นโปรโมชั่น นะครับเพียง หนึ่งพัน บาทได้รับส่วนลดนะครับไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผมนี่คือประโยชน์ที่พี่น้องจะได้รับจากสมุนไพรสองตัวนี้ จังใดให้พี่น้องโทรสอบถามเข้ามาเพิ่มเติม และสั่งกันได้เลยครับก่อนโปรโมชั่นจะหมดก่อนนะครับโทรสั่งได้ศูนย์สมุนไพรเทพชัยจังหวัดขอนแก่นโทรสั่งได้เลยครับ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ครับ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ครับ บอกพี่น้องเป็นประจำเบอร์โทรศัพท์ขึ้นเรื่อยๆ เป็นช่วงเป็นช่วงไปเบิ่งหมอลองหมอลำ ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขสุขกายสุขใจ สุขใดในเท่าเมื่อเราสุขภาพดีชีวิตเป็นสุขนะครับมีเงินมีทองของใส่อย่าขาดถงอย่าขาดไทย เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้าบัญชีสู่ผู้สู่คนเด้อทุกเดือนทุกเดือนเนาะ ทางเงินเข้าบัญชีทุกเดือนทุกเดือนจังซี่เนี่ยโบ้ยดีคักดีเนี่ยอีพ่ออีแม่บ้านเฮาเอ๋ยสำบายใจแล้วว่าซั่นว่าอ้าว นะครับผมช่วงนี้เอาไว้สำนีสักเกินครับไปเบิ่งไปชมหมอลองหมอลำจากทางรายการม่วนซื่นหมอลำกันต่อพี่น้องครับเชิญครับ